สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านมาชมกิจกรรมสำหรับวันนี้ก็คือกิจกรรมของทางพรรคก้าวไกลนะฮะอำเภอหล่มเก่านะครับณ ไปรษณีย์ไทยอำเภอหล่มเก่านะครับ ซึ่งก็อันนี้ผมก็เตรียมการนะครับจัดสถานที่นะครับกางเต็นท์เพื่อที่จะ ทำการต้อนรับสำหรับผู้ที่จะมาสมัครสมาชิกนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะสนใจที่จะมาสมัครสมาชิก พรรคก้าวไกลหรือไม่สมัครก็ได้นะฮะเข้ามาสอบถามข้อมูลว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ที่ตรงกับปัญหาของตัวเองนะฮะต้องการ สอบถามข้อมูลเพื่อที่จะนำปัญหามาแก้ไขและหาแนวทางร่วมกันนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้นะครับซึ่งทางบูธเนี่ยก็จะมีบอร์ดสำหรับให้เขียนนะครับว่า เราต้องการอะไรในฝันของเราเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับอำเภอหล่มเก่านะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะสำหรับใครที่ อยากจะหาช่องทางในการช่วยเหลือตัวเองนะช่วยเหลือตัวเองนี่หมายถึงว่า เรามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราที่มันติดขัดนะครับที่มันมีแนวทางที่เกี่ยวกับทางภาครัฐหรือว่าเอกชนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาส่วนตัวของเราเนี่ยเราจะมีแนวทางแบบไหนแล้วใครที่สนใจนะครับอยากสนับสนุนทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะมาสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลได้นะครับว่าการสมัครนี่บางทีเรายังมีข้อสงสัยว่าสมัครไปแล้วอาจจะไม่มีเวลาที่จะมา ใช้เวลาร่วมกับการจัดกิจกรรมของทางพรรคเนี่ยนะครับเราจะมี ทางออกแบบไหนนะฮะเพื่อที่จะ แก้ไขปัญปัญหาหรือเป็นการ ดูว่าเราจะ ร่วมมือกับทางพรรคเนี่ยนะครับสนับสนุนพรรคเนี่ยได้ได้ระดับไหนนะครับซึ่งบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะ ยังหนักใจนะที่จะมาสมัครนะครับแล้วก็กลัวไม่อยากจะเปิดเผยนะครับจริงๆแล้วก้าวไกลหล่มเก่าเนี่ยค่อนข้างจะ
กางเต็นท์กันเป็นไหมอะปุ้ยกางไม่เป็นอะ
จริงๆแล้วก็เยอะนะฮะแต่ว่ายังไม่มีใครที่มาแสดงตัวเท่าไหร่
ไม่เคยกาง
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องๆนะครับซึ่งก็จะมีบรรยากาศให้ชมว่า
ไม่เคยกางอะเดี๋ยวเอาเชือกฟางมัด
มี การเล่นดนตรีซึ่ง การเล่นดนตรีเนี่ยนะครับผมก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ซึ่งเราถ้าเราถ่ายเนี่ยก็จะลงได้ไม่สะดวกเท่าไหร่อันนี้ก็จัดกิจกรรมเตรียมนะครับกางเต็นท์ติดธงนะครับ เตรียมการเตรียมสถานที่เพื่อที่จะจัดกิจกรรมช่วงเย็นนะครับ ซึ่งก็ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมเนี่ยทุกเดือนนะฮะทุกเดือนแต่ว่า จะไปจัดที่ไหนอันนี้ตอนนี้ก็คือมาจัดที่หน้าไปรษณีย์นะครับอำเภอหล่มเก่านะฮะซึ่งจริงๆแล้วถามว่า มันก็ชนกับในเรื่องของงานแข่งเรือยาวนะครับอำเภอหล่มเก่าแล้วก็มีการจัดกิจกรรมแข่งขัน บาสเกตบอลนะฮะที่หน้าอำเภอนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายกิจกรรมที่มาชวนชวนกันนะครับแต่ว่าทางพรรคเนี่ยก็ก็คืออ่าเหมือนกับ เปิดตัวนะฮะเพื่อที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้ตึงมากนะฮะที่จะมาสอบถามข้อมูลแล้วก็มาสมัครนะครับซึ่งเราก็รับ สมัครสมาชิกนะครับในทุกระดับอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะ ขยายเครือข่ายนะครับเพื่อทำงานร่วมกันนะฮะคือ การมาเป็นสมาชิกพรรคมันก็เป็นการสนับสนุนพรรคแล้วก็เป็นการ หาผู้ร่วมงานที่ที่เราจะมาหาแนวทางในการแก้ปัญหาในการใช้ชีวิตของเราในในแต่ละวันนะฮะถ้าเราเจอปัญหานะครับซึ่งตอนนี้ก็ ขออนุญาตเตรียมการนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ บางช่วงบางตอนนะครับของกิจกรรมนะฮะซึ่งก็อาจจะ ไม่ได้ถ่ายในช่วงของกิจกรรมมากนะครับแต่ก็จะให้ดู คร่าวๆนะครับแล้ววัตถุประสงค์ของการมาจัดบูธเนี่ยเราก็อยากให้ ทุกท่านกล้านะครับกล้าที่จะตัดสินใจจะมาร่วมกับเราไหมนะครับหรือมีปัญหาอะไรที่จะมาปรึกษาหรือเปล่านะฮะก็เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศไปพลางๆนะครับกับสำหรับกิจกรรมของทางพรรคก้าวไกลนะครับ
จากพรรคก้าวไกลอำเภอหล่มเก่านะคะ วันนี้นะคะ ตัวแทนพรรคก้าวไกลอำเภอหล่มเก่านะคะ เข้ามาเปิดบูธในอำเภอหล่มเก่าเพื่อสมัครสมาชิกพรรคนะคะ ในวันนี้นะคะเรามีทั้งตัวแทนมานำเสนอนโยบายพรรคมาขอข้อเสนอความคิดเห็นนะคะ ท่านใดมี ข้อเสนอความคิดเห็นเดินเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการสมัครสมาชิกพรรค ใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เดินเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกรอกแบบฟอร์ม อีกสักพักนะคะ วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมให้น้องๆได้มาร้องเพลง สร้างบรรยากาศให้กับบูธของเรานะคะ
ก็บรรยากาศนะฮะการรับสมัครนะครับของทีมงานพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ น้องๆนะครับมา ร้องเพลงนะครับให้ฟังกันนะครับ
ที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียง
ก็เป็นโอกาสดีนะฮะสำหรับกิจกรรมในการออกบูธนะครับของทางพรรคก้าวไกลอำเภอหล่มเก่านะฮะที่จะเปิดโอกาสให้ใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมบูธกันได้แล้วก็มาสอบถามข้อมูลได้นะฮะ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะทุกเดือนนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมบูธได้นะครับ